สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ ขอนำท่านไปสู่ถ้ำนาคาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค้นพบแห่งใหม่ แต่ไม่ใช่สถานที่ใหม่ เพราะถ้ำนาคาเนี่ยอยู่ในบริเวณอุทยาน แห่งชาติ จังหวัดบึงกาฬครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ในบริเวณอุทยานแห่งนี้มีที่ท่องเที่ยวหลายแห่งครับ แต่ถ้ำนาคานี่เพิ่งได้รับการเปิดเผยจากการค้นพบของพระธุดงค์กรรมฐาน นะครับ ท่านไป วิเวกไปทำวิปัสสนากรรมฐาน และท่านก็ขึ้นไปพบข้างบน ซึ่งลักษณะของถ้ำนาคาเป็นภูเขาสูงมาก ผมไปมาแล้วปีนี้ครับ ผมไปมาแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นไปได้ เพราะว่าช่วงนั้นอยู่ในช่วงโควิด -19 เจ้าหน้าที่เขายังไม่อนุญาตให้ผู้คนเข้าไป ก็มีพระอาจารย์ ที่อยู่ที่น้ำตกตาดวิมานทิพย์ครับ ท่านชี้แนะบอกนะครับ พอดีวันที่เราไปเขาปิดเสียก่อนมีเจ้าที่มารักษาการเอาไว้ ก่อนหน้านั้นเขายังไม่ปิดนะครับ พระอาจารย์เอามาเผยแพร่ ออกสื่อ ออนไลน์เขาก็เลยปิดเลยนะครับ ไม่ให้คนขึ้นไปนะครับ พอพ้น วิกฤตโควิด -19 แล้วเนี่ยผู้คนก็หลั่งไหลไปเที่ยวกันเยอะ เมื่อขึ้นไปเที่ยวกันเยอะครับ มันก็เกิดโดยเฉพาะ 4 วันที่ผ่านมา มีการหยุดชดเชยเนื่องโอกาสวันสงกรานต์นะครับ ก็ผู้คนขึ้นไปเยอะ แล้วก็ประสบปัญหาเยอะปัญหาที่พบนี่มีมากมายครับ ความสวยงามของถ้ำนาคาถูกปิดลง โดยคำสั่งของนายวราวุฒิศิลปอาชาครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีหน้าที่ดูแล ความเป็นไปของอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศนะครับ นายวราวุฒิศิลปอาชาเดือดสั่งปิดถ้ำนาคานี่เป็นข่าวสดออนไลน์นะครับ ไม่มีกำหนดเส้นมือบอนขูดหิน ลั่นเที่ยวดีๆไม่ได้ก็อย่ามาเห็นไหมครับ เขาบอกว่าเที่ยวดีๆไม่ได้ก็อย่ามา คนไม่กี่คนครับก็ทำให้ผู้คนเขาเดือดร้อนครับวราวุธสั่งปิดถ้ำนาคา หลังคนขูดขอหวยเขียนคำหยาบบนหิน สั่งปิดถ้ำนาคานะครับ หลังคนขูดขอหวยและเขียนคำหยาบบนหิน ก็ฉะนั้นสองประการนะครับ เขาบอกว่ามีสาเหตุมาสองประการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ ปิดถ้ำนาคานะครับเขาปิดเฉพาะบริเวณถ้ำนาคาครับบริเวณอื่นก็ยังเปิดให้ท่องเที่ยวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในบนอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาก็ยังมีหลายที่ที่ให้เที่ยวได้แต่บริเวณถ้ำนาคาซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ถ้าไปเที่ยวที่นี่ต้องไปเที่ยวถ้ำนาคาครับ เขาก็มี คำสั่งให้ปิดแล้วครับนี่ก็เป็นคำเตือนครับขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวงดจับสัมผัสหินและผนังถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกา เรามาดูครับว่าเป็นยังไงครับนี่ครับ บริเวณหัวงูเดิมทีนะครับหัวพญานาคเดิมทีเขาบอกว่านุ่น ตัวอยู่บ้านเราหัวอยู่เมืองลาว โอ้โหตรงหัวใจเลยนะครับไปเขียนคำแบบนี้ครับ มันสมแล้วที่พ่อจ้ำ เขาได้มาสาปมาแช่งให้คนเขียนมีอันเป็นไปครับมันมือบอนจริงๆครับแล้วก็ใหญ่ด้วยครับและจะทำยังไงที่จะลบได้ครับอันนี้เจ้าหน้าที่ครับอุทยานแห่งชาติภูลังกาเขาจัดการเรียบร้อยแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีถ้าหาตัวคนได้นะครับ ซึ่งตาจ้ำก็ โอ้ไม่ใช่ที่เดียวครับมีที่อื่นอีกด้วยครับ เยอะแยะครับโอ้โหนึกว่าจะมีที่เดียวครับ เขียนกันไปเยอะแยะ นี่คือคนที่ไม่รู้อะไรจริงๆครับมือบอนจริงๆไม่รู้อะไรจริงๆ ไปสลัก ถ้าเอามือลูบตะไคร่น้ำมันก็ยังจะอีกสักหน่อยมันก็ฟื้นตัวครับแต่ไอ้สลักลงบนหินนี่หินเขาเกิดมาไม่รู้กี่ปีกี่ล้านปีครับถึงจะเป็นลักษณะหินอย่างนี้ได้ครับ นี่ครับ เป็นธรรมดาครับเขาห้ามเท่าไหร่พวกหาหวยนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ ขยะครับเป็นยังไงครับเอาขึ้นไปกินแล้วเอาลงมาไม่ได้หรือไงครับ เอาลงมาสิครับแค่ขยะติดมือเราขึ้นไป
มันสาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยเดี๋ยวนี้ลูกหลานเพิ่นเกิดเดือดร้อนได้เลยจะทำราคาเจ้าอะไรเดี๋ยวนี้มีผู้เขียนผู้หยังกะอย่าให้เขาเฮ็ดซะให้เขาหูไว้ไว้ซะอันผู้ใดเป็นผู้เขียนผู้เว้าก็ได้ผู้ใดผู้เฮ็ดผู้ทำก็ ให้มันเป็นแกมันเด้อปู่เด้อให้ปู่รักสมรักษาเบิ่งมันแน่อย่าให้มันอันเป็นไปแบบนี้เฮ็ดจังซี่มันบ่แม่นได้ปู่เอ้ยมันบ่ถือบ่ทำได้ให้ปู่เฮารักสมรักษาธรรมเฮาเฮียนเด้อเป็นอะไรก็ขอให้ปู่เฮานี่รักสมรักษาธรรมเฮาคำมีผู้เฮ็ดผู้ทำก็ให้มาอันเป็นไปซะคนที่เห็นมันเฮ็ดทันมันคือดื้อคือเก่งแท้ทำกระทำปู่เฮานี่ล่ะคนมาคารวะทั่วประเทศได้ปู่เอ้ยเป็นได้ก็ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่นเด้อผู้ใดมันดื้อมันมึนก็ได้ให้ปู่เฮานี่ให้เขาจับได้ซะ
นี่ก็คือคำพูดของพ่อจ้ำ หรือเป็น คนที่ มีหน้าที่ดูแล บริเวณปู่อือลืออยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬแล้วก็เป็นผู้ดูแลถ้ำนาคานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าให้คนทำให้มีอันเป็นไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ครับยังไงครับคนไปเที่ยว ถ้ำนาคามันก็อยู่ที่จิตสำนึกของคนเรานะครับเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเราไปเที่ยวโบราณสถานซึ่งในระบบโรงเรียนในสถานศึกษาเขาก็สอนอยู่แล้วไม่ขีดไม่เขียนไม่ปีนไม่ปลายไม่รูปไม่คำไม่เปลี่ยนไม่แปลงนะครับอีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่ไปลูบ หาหวยเลขเด็ดอะไรต่างๆนะครับ ท่านก็ไปทำที่อื่นเถอะนะครับบริเวณหินอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของเขานี่ก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติให้ธรรมชาติเขาได้เจริญเติบโตสวยงามคนที่ไปดูเป็นแสนเป็นล้านคนท่านไปคนที่พันคนที่หมื่นไปทำลายเสียหายคนที่ไปดูทีหลังเขาก็ขาดโอกาสในการที่จะไปเยี่ยมชมสิ่งสวยงามตามธรรมชาติฤดูนี้ก็มีการเปลี่ยน เมื่อมีการท่องเที่ยวผ่านโควิด -19 มานี่เขาเปิดให้มีการท่องเที่ยวใหม่ๆ กำลังจะมีการซื้อขายเศรษฐกิจพื้นฐานเศรษฐกิจชุมชนกำลังจะมีการเคลื่อนไหวชาวบ้านจะได้ค้าได้ขายได้อยู่ได้กินได้ทำมาหากิน พวกที่คนไปทำแบบนี้ก็จะทำให้ เป็นปัญหาถ้าเราไม่มีจิตสำนึกทรัพยากรธรรมชาติเขามีหน้าที่ดูแลคนของเขาก็ไม่พอการเตรียมการก็ยังไม่ดีท่านไปทำแบบนี้มันก็ไม่ไหวจริงๆครับยังไงพวกเราก็ร่วมกันมีจิตสำนึกร่วมกันครับถ้าให้ผมทำนายทายทักนะคนที่ไปเขียนแบบนี้ไม่ใช่คนไกลครับคนแถวๆนั่นแหละ คนแถวๆนั่นแหละครับต้องมีเวลาในการไปทำนะครับถ้าไม่ใช่คนแถวนั้นคนไกลเขาไม่มีเวลาทำหรอกครับเขารีบไปรีบผ่านรีบหนีนะครับมันจะต้องเป็นคนใกล้ที่มีเวลาแล้วก็ขึ้นแต่เช้าแต่คนยังไม่มีครับแล้วก็ไปสลักเอาไว้ไอ้พวกวัยรุ่นนี่ครับตัวดีครับสำคัญที่สุดคือพวกวัยรุ่นตัวดีเจ้าที่จะต้องไปดูแลครับต้องมีจัดคนไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าวครับ ต่อไปเราก็มาฟังรายละเอียดของข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ที่เขาเอามาลงเขาบอกว่าสั่งปิดถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬแหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ไม่มีกำหนดหลังคนมือบอนสลักคำหยาบคายบนเกล็ดหินหัวพญานาคแถมเจอพวกคลั่งหวยโรยแป้งขัดถูหาตัวเลขทิ้งขยะกองเกลื่อนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาหอบหลักฐานเข้าแจ้งความจับพวกไร้จิตสำนึกแล้วพ่อจ้ำจุดธูป9 ดอกบอกปู่อือลือแห่งบึงโขงหลงดลบันดาลให้จับตัวคนทำโดยเร็วด้านผู้ประกอบการในพื้นที่ครวนส่งผลกระทบหนัก บรรยากาศเงียบเหงาไร้เงานักท่องเที่ยวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สั่งประสานผู้เชี่ยวชาญกรมทรัพยากรธรณีเร่งหามาตรการบูรณะด่วนนะครับ คนมือบอนเขียนคำหยาบคายบนหินหัวนาคาหัวที่หนึ่งทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวถ้ำนาคาครั้งนี้ เปิดเผยเช้าวันที่ 9 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ ได้ออกประกาศสั่งปิดถ้ำนาคาไม่มีกำหนดหลังพบนักท่องเที่ยวมือบอนละเมิดกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติ ทั้งสัมผัสปักธูปโรยแป้งส่องเลข รวมทั้งขูดขัดขูดหิน ขีดเขียนข้อความให้เหมาะสม และทิ้งขยะกองไว้บริเวณถ้ำนาคา หรือถ้ำพญานาค เขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาของหิน และผนังถ้ำดูคล้ายเกล็ดพญานาค หรืองูขนาดใหญ่นอนขดตัว ทำให้ถ้ำนาคากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ของจังหวัดบึงกาฬ มีประชาชนเดินทางไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก แต่กลับมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่ไร้จิตสำนึกไปขูด ในการดูแลรักษาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำลายสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่สวยงาม คำสั่งปิดดังกล่าวสืบเนื่องมาจากนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ขอปิดให้บริการท่องเที่ยวถ้ำนาคา จนกว่าจะมีมาตรการป้องกันที่ได้ผล และขออภัยพี่น้องชาวไทย ที่ก่อนหน้านี้เราขาดมาตรการรองรับ จนทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรธรณีที่สำคัญของประเทศ และขอฝากถึงคนมือบอนที่ทำให้เกิดความเสียหายในครั้งนี้ว่า ถ้าท่านมาเที่ยวดีๆไม่ได้ ก็อย่ามาเลยดีกว่า ต่อมานายพันยศ กีรติพงศักดา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาพร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานนำหลักฐานภาพถ่ายที่มีจุดขีดเขียนข้อความบนก้อนหิน เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพันตำรวจโทพงเดชคำกอง รองสารวัตรสืบสวนสภ.บึงโขงหลง เพื่อติดตามผู้กระทำผิดมาลงโทษ พร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่าได้นำหลักฐานมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน หลังมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มบางคนเข้าไปขีดเขียนทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ภายในบริเวณถ้ำนาคาทำให้เกิดความเสียหายและกระทบต่อการท่องเที่ยว คนที่ทำคาดว่าจะไปขูดขีดหาเลขหาหวย หรืออาจจะด้วยความคึกคะนอง สลักตัวอักษรไว้ขาดความยั้งคิดเป็นทรัพยากรธรรมชาติ นายพันยศกล่าวต่อว่าจากนี้ไปเจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการ จำกัดการเข้าถึงแตะต้องหินรูปร่างคล้าย รูปร่างต่างๆภายในถ้ำนาคาและจะเร่งจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดจนสาธารณูปโภคเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวมีระบบป้องกันมีประตูปิดเปิดไม่ให้ลักลอบเข้าไปในยามวิกาลได้ ส่วนระยะเวลาในการปิดถ้ำนั้น นานเท่าใดไม่สามารถบอกได้ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาอุทยานจะเร่งดำเนินการตามมาตรการที่ วางไว้อย่างเร่งด่วนที่สุดการปิดถ้ำนาคา นั้นปิดเฉพาะบริเวณถ้ำนาคาแต่ในจุดอื่นภายในอุทยานแห่งชาติยังเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปท่องเที่ยวได้ คือหัวนาคาหัวที่สอง หัวหินรถบัสเจดีย์กองข้าวสีบุญเนาสามารถขึ้นได้สองทางคือจากที่ทำการอุทยานหรือจากหน่วยพิทักษ์อุทยานพระธาตุ เจดีย์น้ำตกตาดโพทุกชั้น ตั้งอยู่บริเวณที่ทำการอุทยานและน้ำตกตาดขามเจ้าหน้าที่ทั้งอุทยาน มีประมาณ 50-60 คน ต้องดูแลทางเข้าและแหล่งท่องเที่ยว5แห่ง และดูแลภูลังกาทั้งลูกไม่เพียงพอที่จะดูแลนักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องขออภัยนักท่องเที่ยวทุกท่านณที่นี้ด้วยนายพันยศกล่าวขณะที่นางอัมพาภูลทรัพย์อายุ31ปีแม่ค้าที่อยู่บริเวณบ้านตาดวิมานทิพย์กล่าวว่าหลังมีการประกาศปิดถ้ำนาคาได้รับความเดือดร้อนบ้างจากที่เคยมีรายได้ต่อวัน 800-1,000 บาทวันนี้รายได้ลดลงร้านค้าที่จอดรถเงียบสนิทไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยมาบ้างประปรายอยากให้ตำรวจนำตัวคนมือบอนมาลงโทษโดยเร็วเพราะถือเป็นการทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของคนบึงกาฬทั้งหมด ด้านนายสมจิตลาโพอายุ 73 ปีอยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ 12 บ้านบึงโขงหลงตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเป็นพ่อจ้ำประจำหมู่บ้าน ที่ตั้งศาลปู่อือลือได้จุดธูป9ดอกบอกกล่าวเจ้าปู่อือลือพญานาคแห่งบึงโขงหลงว่า มีคนไปขีดเขียนถ้ำนาคาของปู่ให้ช่วยดลใจให้เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนทำและจับตัวได้ไวๆและขอให้ปกปักรักษาถ้ำนาคาให้คนที่ขีดเขียนมีอันเป็นไป ก่อนกล่าวกับผู้สื่อข่าวตอนนี้ถ้ำนาคาถูกปิดแล้วในฐานะ เป็นพ่อจ้ำรู้สึกเสียใจเหมือนกัน หากเจ้าปู่รู้คงเสียใจเช่นกันฝากไปถึงนักท่องเที่ยวให้ช่วยกันรักษาภูลังกาให้ถ้ำนาคาสะอาดสะอ้านอย่าไปขีดเขียนเข้าไปชมเบิ่งแต่หูดูแต่ตาอย่าไปแตะไปต้องขอให้ช่วยกันรักษา เพราะเป็นถ้ำของปู่อือลือให้เป็นการ ให้เห็นเป็นการอาหารหูอาหารตาก็พอ นายภูมิพันธ์บุญมาตุลนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวกล่าวว่าเรื่องปิดถ้ำนาคามีผลกระทบ ต่อ พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ชุมชนและยังกระทบต่อผู้ประกอบการรายอื่นเช่นโรงแรมที่มีการสั่งจองห้องพักไว้ล่วงหน้าทำให้ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างส่วนตัวมองว่าการจัดการของอุทยานแห่งชาติ เพียงลำพังอาจไม่เพียงพอเพราะจำกัดหลายด้านอีกทั้งเรื่องกำลังพลเจ้าหน้าที่เขตอุทยานที่กว้างขวางการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ควรบูรณาการปรึกษาหารือกันไม่ควรปิดแบบด่วนเช่นนี้ส่วนนักท่องเที่ยวที่ได้จองที่พักจองสายการบินจองทัวร์มาบึงกาฬแล้วไม่ต้องเสียใจ ครับเพราะบึงกาฬมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งทั้งภูสิงห์หินสามวานน้ำตกถ้ำพระน้ำตกเจ็ดสีภูทอกเป็นต้น ส่วนเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกายังคงเปิดเหมือนเดิมเพียงแต่ปิดส่วนบริเวณถ้ำนาคาเท่านั้นเชื่อว่าการบูรณาการ ร่วมกันทั้งภาครัฐและเอกชนในการแก้ไขปัญหาของถ้ำนาคาสามารถแก้ไขเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ได้สำเร็จนะครับนี่ก็เป็นความเห็นของ ผู้ค้าผู้ขายผู้ประกอบการของจังหวัดบึงกาฬเขานะครับซึ่งเราก็เห็นว่าการปิดแบบเร่งด่วนแบบนี้มันก็เป็นการทำลายธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเศรษฐกิจของประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็ถือว่าซบเซาครับมันกำลังจะเดินการไปด้วยดีคนที่มีอำนาจคนที่เป็นรัฐมนตรีไม่ควรที่จะไปปิดแต่ควรที่จะมีมาตรการเฝ้าระวังนะครับประกาศถึงขนาดนี้คนที่เขาขึ้นไปที่หลังเขาก็คงจะไม่ทำซ้ำเติมหรอกนะครับแต่ท่านจะต้องรีบดำเนินการไม่ว่าจะเป็น สาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ก็ทำไปด้วยกันแล้วก็ปล่อยให้ท่านท่องเที่ยวไปด้วยกันครับชาวบ้านเขาจะได้มีกินมีใช้ส่วนท่านรัฐมนตรีครับท่านก็มีกินมีใช้มีอะไรอยู่แล้วล่ะนะครับแต่คนที่เขาอยากจะกินจะใช้จะเที่ยว ชาวบ้านจะได้มีรายได้ผู้ประกอบการเขาจะได้มีรายได้ซึ่งทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้หลังจากเจอวิกฤตโควิด -19 มาการทำงานของระบบราชการปัจจุบันจะต้องรวดเร็วทันใจครับกว่าจะประสานงานกันได้ครับไม่รู้จะกี่เดือนครับมันก็จะหมดฤดูท่องเที่ยวอย่าลืมว่าถ้ำนาคามันเหมาะสำหรับบริเวณบึงกาฬมันเหมาะสำหรับฤดูฝนนะครับบางแห่งมีน้ำตกมีอะไรหลายอย่างเขามาเที่ยวเขาไม่ได้มาเที่ยวที่เดียวครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ำนาคาก็ถือเป็นแห่งหนึ่งที่เขาจะต้องไปเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์บอกเฝ้าระวังอยู่ตรงนั้นก็เพียงพอแล้วผมคิดว่าระยะสั้นนี้น่าจะมีการเปิดโดยเร่งด่วนเลยนะครับภายในเสาร์อาทิตย์นี้ยิ่งดีครับวิงวอนท่านรัฐมนตรีผู้มีอำนาจเถอะนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ยิ่งดีครับ เสาร์อาทิตย์นี้ยิ่งดีครับรีบเปิดแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาจะได้ไปเที่ยวในวันหยุดครับธุรกิจการท่องเที่ยวก็จะดำเนินการกันต่อไปครับผมในฐานะคนหนึ่งที่เคยไปเที่ยวถ้ำนาคา แต่ไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าโดนโควิด -19 เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะไปวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะไปนอนที่น้ำตกตาดวิมานทิพย์ตื่นเช้าก็จะขึ้นไปบนถ้ำนาคาแต่เราก็เสียใจครับเราวางแผนว่าจะไปแล้วเราไม่ได้ไป เพราะว่าท่านสั่งปิดเสียก่อน เราก็จะไปเที่ยวที่อื่นครับบึงกาฬไปเหมือนเดิมไปที่อื่นแต่ว่าไปแล้วไปครั้งเดียวเนี่ยอยากไปเจอไคลแม็กซ์อยากไปเจอจุดสำคัญเป็นหัวใจของการท่องเที่ยวผมไปมาแล้วครั้งที่แล้วยังไม่ได้ไปเห็นถ้ำนาคาครับ ไปครั้งนี้ก็อยากจะไปครับวิงวอนท่านรัฐมนตรีเปิดปิด แล้วก็เปิดโดยด่วนครับแล้วก็ ระยะสั้นๆท่านจะแก้ยังไงที่มันเร็วกว่าเนี่ยเร็วกว่าที่จะพร้อมทุกอย่างแล้วท่านถึงจะเปิดนะครับระยะสั้นๆท่านทำยังไงเอาคนเฝ้าระวังไม่ให้ทำเพิ่มเขาทำแล้วทำไป ส่วนอย่าให้เกิดรอย ใหม่ขึ้นมาก็เพียงพอแล้วครับวิงวอนแค่นี้แหละครับ รีบเปิดเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้ทำมาค้าขายได้ทำมาหากินครับท่านรัฐมนตรีครับ ผมรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับเป็นห่วง ทั้งทรัพยากรธรรมชาติเป็นห่วงทั้งคนทำมาหากินครับ ขอให้ทุกคนครับขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข ร่ำรวยร่ำรวยครับ มั่งมีสีสุขทุกท่านครับสุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงครับ สวัสดีครับ